สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะมีหลายคนไม่น้อยที่สนใจและสงสัยว่าหลังจากตายจากภพชาตินี้แล้ว เช่นตายจากความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ตายแล้วไปไหน โลกหน้าที่จะไปเกิดใหม่นั้นมีจริงไหม แล้วก่อนที่จะไปเกิดใหม่นั้นจะไปอยู่ที่ไหนก่อน หลังจากที่ตายลงไปแล้ว ถ้าท่านใดมีวิชาสามก็คงไม่สงสัย ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีวิชาสามก็คงจะต้องสืบหาความจริงกันต่อไปจากบุคคลต่างๆหรือข้อมูลต่างๆที่น่าเชื่อถือ แต่ถ้ามาศึกษาตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้มีอยู่จริง โดยการศึกษาจากธรรมชาติของจิตสองการคือ ปฏิสนธิการกับปวัติการ ปฏิสนธิการคือการไปเกิดใหม่ในภพชาติใหม่ หลังจากที่ตายจากภพชาติเดิมแล้ว โดยจุติจิตจะทำหน้าที่เคลื่อนย้ายจากภพชาติเก่าไปเกิดปฏิสนธิจิตในภพชาติใหม่ ปวัติการคือความเป็นไปของจิต วิถีจิตที่เกิดดับเพื่อเสวยอารมณ์ต่างๆตามวิบากกรรมและสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาอีกในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในแต่ละภพชาติ จะขอกล่าวถึงปฏิสนธิการคือการไปเกิดใหม่ในภพชาติใหม่นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อ เป็นแนวคิดแนวทางของการสร้างกรรมขาวและกรรมไม่ดำไม่ขาวต่อไปและหลีกเลี่ยงการสร้างกรรมดำอันจะต้องไปเสวยวิบากดำยังอบายภูมิ เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จุติจิตจะเกิดขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เคลื่อนย้ายภพชาติไปเกิดใหม่ในชาติหน้า โดยจุติจิต จะถูกกรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์และคตินิมิตอารมณ์มาปรุงแต่ง ซึ่งเป็นจิตที่ไร้สำนึกไม่รู้สึกตัว อยู่ในภวังค์ดังนั้นปุถุชนที่ตายลงไปจะไม่รู้สึกตัวได้เลยว่าจุติจิตมีอารมณ์อย่างไร แต่กรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์ก็มาจากการสร้างกรรมของตนเองไว้ในระหว่างมีชีวิตอยู่นั้นโดยกรรมหนักหรือครุกรรมนั้นจะทำหน้าที่ก่อนกรรมอย่างอื่นๆเนื่องจากมีความแรงมาก ถ้ากรรมหนักฝ่ายกรรมขาวก็คือมหัคคตกุศลห้า ถ้ากรรมหนักฝ่ายกรรมดำก็คืออนันตริยกรรม5ถ้าเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมหรือตัดวงจรสังสารวัฏก็คือมรรคจิต4เมื่อจุติจิตเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเข้าสู่ภวังคจิตอารมณ์ต่างๆก็จะถูกปรุงแต่ง ภวังคจิตนี้ทำให้ผู้ที่ตายนั้นขาดจากขันธ์ห้าไปแล้วจึงไม่สามารถนึกคิดหรือมีสติมารวบรวมเรื่องราวต่างๆเองได้แต่เรื่องราวต่างๆจะเป็นไปตามวิบากกรรมล้วนๆจากการสะสมไว้ที่จิตเอง ซึ่งกาลเวลาของแต่ละคนที่อยู่ในภวังคจิตนั้นก็จะแตกต่างกันไป เมื่อปรุงแต่งและตัดสินกรรมเสร็จแล้วก็จะเกิดปฏิสนธิจิตขึ้นมาตามอำนาจของกรรมคือชนกกรรมนั้นให้ไปเกิดตามภพชาติต่างๆในภพสามเพื่อเสวยวิบากกรรมต่อไปจึงได้ไปปฏิสนธิกับขันธ์ห้าในภพชาติใหม่ เมื่อจิตไปยึดมั่นถือมั่นเอาขันธ์ห้าในภพชาติใหม่จึงลืมเรื่องราวในภพชาติก่อนจำอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าท่านใดฝึกจิตฝึกสมาธิมาอย่างดีแล้วก็สามารถทำให้ภวังคจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ก็จะเกิดการระลึกชาติได้